วันนี้เรามาเอาปลา เอ่อ มาเอาปลาที่ สวนยางที่สะพานเก่าที่มันผุพังแล้วก็ปลาก็เข้าไปอยู่ พอดีพี่เขาบอกว่าน่าจะมีปลาตัวเบลอเบลาเข้า แกก็เลยกั้น สองฝั่ง ไม้งามๆใต้สะพานเก่า ใช้รถเกี่ยวข้าวดึง ดึงไม้พวกนี้หาขึ้น เครื่องเครื่องทุนแรงอย่างดี ลงทุนขนาดหนักเลยถ้ารถเกี่ยวมาดึงเนี่ย ลงทุนเกินนะ มาแล้วหนึ่งเสา ดูอ่ะเขาตอกค้ำไว้เนี่ยเยอะแยะเลย ให้ฝั่งนู้นก็หาไปแต่ฝั่งนี้ อือหือ ฝั่งนี้กินไปแล้ว เอ็งกลับหรือยังเนี่ย
ตัดแล้ว
อ่ะเดี๋ยว
รอให้มันไหม้ก่อน
รอให้มันไหม้ก่อนนะ อันนี้คือวิธีการเอาปลา เอาปลาที่ก็ทำเป็น เรียกอะไรทำเป็นเอาไม้มากองกองไว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็เอาผ้าเขียว หรือผ้าลี่นะครับ ไปล้อมไว้แล้วก็จะช้อนขึ้นมาเลยทีเดียว พี่เขาเอาน้ำแข็งมาให้
เหลือนะ
อันนี้ก็เอาไม้ขึ้นใกล้จะหมดแล้ว ชมผลงานตั้งแรก งานตั้งแรกเงียบกิ๊บ
ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันในขนาดมีรูออกกันมา ได้อยู่แต่ว่าปกติต้องได้มากกว่านี้ ได้อยู่ประมาณกิโล อันนี้คือตั้งที่สองครับ แล้วเมื่อกี้พลาดมีรูโบออกข้างใต้ อันนี้เตรียมการมาดี รอดูครับว่าจะได้สัก กี่กิโล รอลุ้น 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 ถ่ายอยู่คนละฝั่งนะครับ ลอยมาแล้วตัวหนึ่ง ฝี ฝีมือผู้ใหญ่บ้านดู ตัวใหญ่อยู่ ปลาไม่เข้า ไม่เข้าเหยื่อ ไม่เข้าตัวล่อ
ไปคือตามองไป จะขุดเลยไปเนาะ
มังคุด ตั้งสุดท้าย มาเด้อพี่น้องต้มปลาต้มปลา ต้มปลาวิวธรรมชาติ ต้มปลาก็ต้องใส่มดแดง ถึงจะแซ่บ ใส่มดแดง มดแดงก็หมดพอดี ใส่ปลาเข้าไป เมนูบ้านๆเมนูอาหาร กลางท้องนาท้องไร่ นี่ วันนี้ได้ตัวเบลอเบลาอยู่ รอชิม เราจะไม่คนมากครับเพราะว่าปลายังไม่สุกเดี๋ยวมันจะคาว จะกดๆนิดหน่อย บรรยากาศอย่างนี้เนี่ย นี่ครับ จบแล้ว
เหลือแต่อาหารหมา
กินแล้วกลับบ้านได้ จุ๊บจุ๊บ ปิดคลิป ก่อนจะ กลับบ้านก็ต้ม กินพอมีแหง อืม วันนี้ต้มกับลาบ กินหน่อยๆ